คุณเคยไหมครับ วันที่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมันแคบลง เหลือแค่ห้องสี่เหลี่ยมกับตัวเรา ความเงียบมันกัดกินความสุขไปจนหมดสิ้น ความเหงาเข้ามาเกาะกุมหัวใจ จนแทบจะขยับไปไหนไม่ได้ คุณอาจจะกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก งานที่ทำมันหนักหนาสาหัส ความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นอย่างใจ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมจนกลายเป็นภูเขาในใจทำให้คุณเลือกที่จะจมอยู่กับความรู้สึกนั้น ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ แต่คุณรู้ไหมครับ ในโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้ ยังมีแสงสว่างเล็กๆ ที่พร้อมจะส่องเข้ามาในความมืดมิดของคุณ นั่นคือ YouTube แพลตฟอร์มที่เต็มไปด้วยเรื่องราว เสียงหัวเราะ ความรู้และแรงบันดาลใจมากมาย ลองคิดดูสิครับ แทนที่จะปล่อยให้ความเหงาเข้ามากลืนกิน ลองเปิด YouTube แล้วค้นหาสิ่งที่คุณสนใจดูสิครับ อาจจะเป็นคลิปสอนทำอาหารที่คุณอยากลองทำมานาน อาจจะเป็นเพลงโปรดที่ฟังแล้วรู้สึกดี หรืออาจจะเป็นสารคดีที่เปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้น YouTube ไม่ใช่แค่แหล่งรวมความบันเทิง แต่มันคือหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดออกสู่โลกใบใหม่ คุณสามารถเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ พบปะผู้คนที่มีความสนใจเหมือนกัน หรือแม้แต่ค้นพบตัวเองในมุมที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน ความสุขไม่ได้อยู่ที่การรอคอย แต่อยู่ที่การออกเดินทางครับ YouTube คือการเดินทางเล็กๆ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที อย่าปล่อยให้ความเหงามาขโมยความสุขของคุณไป ลองใช้เวลาสักเล็กน้อย สำรวจโลกใน YouTube แล้วคุณจะพบว่ายังมีเรื่องราวดีๆ อีกมากมายที่รอให้คุณค้นพบ ความสุขอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด แค่คุณเปิดใจและลองมองหาดูครับ ผมหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณลุกขึ้นมา เปลี่ยนแปลงตัวเอง สร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง และอย่าลืมติดตามเรื่องเล่าดีๆ ที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ